สวัสดีแฟนคลับของ Pasta Racing ทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาชมกันครับกับ การรีวิวชุดแต่งของตัว MU-X คันนี้นะครับหล่อๆแบบนี้คันสีบรอนซ์เงินนะครับ ลงด้วยตัวชุดแต่งของค่ายเต๋อสตูดิโอนะครับ กับรุ่น Vazooma X นะครับ จะถ่ายให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เพราะว่าสีบรอนซ์เงินเรายังไม่เคยถ่ายนะครับผม แต่งเสร็จแล้วปุ๊บตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงนะครับผมแดดร้อนๆเลยนะครับ ก็ จัดถ่ายให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถนะครับ ตอนนี้พิกัดที่เราอยู่ก็คือ จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม ในโซนของแพรกษานะครับ ใส่ตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตของรุ่น Vazooma X รอบคันนะครับ แล้วก็จะมีตัวคาดเอวของ Masato นะครับผม แล้วก็จะมีตัวกันรอยท้ายด้วยนะครับผมตัวใหม่ล่าสุดที่มานะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันคร่าวๆนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ มันจะสั่นๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ผมถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับผมมันสวยนะครับ ก็เลยจับมือถือมาถ่ายเลย ไม่ได้ใช้ตัว กันสั่นนะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับผมแต่ว่ารับรองหล่อแน่นอนนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นมุมด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ สเกิร์ตของรุ่น Vazooma X นะครับ ส่วนเวลาเราซูมเข้ามานะครับ ใกล้ๆนะครับ สเกิร์ตตัวนี้นะครับ ผมจะครอบบน นะครับ ผมตัวเซ็นเซอร์ขึ้นมานะครับ ตามตัวขอบยางนะครับ เป็นสีตามตัวรถนะครับ ตัด two-tone ด้วยสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีตะแกรงที่เป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นตัวเพจสีแดงให้แบบนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัวกระจังหน้านะครับ แบบนี้หล่อๆแบบนี้พร้อม2ขีดที่เป็นสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ พร้อมโลโก้คำว่า MU-X นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดที่มองหาชุดแต่งนะครับ ชุดนี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะครับ ส่วน ด้านนี้ก็จะเป็นตัวครอบบันไดนะครับ ผมเชื่อมดีไซน์นะครับผม หน้าหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัว นี้ จะเป็นตัวคาดเอวนะครับของ Masato นะครับ ชิ้นไม่ใหญ่นะครับผมแต่ว่า ใส่แล้วนะครับค่อนข้างลงตัวนะครับ ลงตัวมากๆนะครับผม ท่านใดที่ใช้ ไม่ใช่นะครับ ท่านใดที่ชอบสไตล์ที่แบบดูไม่เลอะนะครับ แนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ ส่วนตัว มุมด้านหลังนะครับ ด้านนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ให้ดูภาพรวมเอานะครับผม อันนี้จะเป็น มุมด้านหลังนะครับผมมาด้วยตัวท่อสไตล์ท่อเหลี่ยมนะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็มีตัวอักษรคำว่า Vazooma X อยู่ตรงกลางนะครับ ลองมาดูมุมด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะไม่ย้อนแสงนะครับ ตรงนี้ได้นะครับผม ตัวนี้แบบ ไม่ค่อยย้อนแสงนะครับ มุมด้านหลัง นะครับ กับหล่อๆแบบนี้นะครับผมชุดแต่ง Vazooma X Mix กับคาดเอว Masato นะครับผม หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วน detail ด้านหลัง จริงๆด้านหลังนี่คือค่อนข้างหล่อมากนะแต่ว่าบังเอิญว่ามุมในการถ่ายมันย้อนแสงเฉยๆนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะ เลื่อนรถลูกค้าเยอะนะครับ แบบนี้นะครับผม สวยนะครับ เรามาชม ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพราะด้านหน้านี่คือ มุมแสงพอดีเลยนะครับ แบบนี้ หล่อมากนะครับผมจัดจ้านในย่านนี้นะครับ สำหรับแฟนคลับของพาต้านะครับผมทั้งโซนอีสานนะครับโซนกรุงเทพปริมณฑลภาคเหนือภาคใต้นะครับ ท่านใดมองหาชุดแต่งนะครับผมมองหาไอเดียในการแต่งรถนะครับสามารถทักเข้ามาปรึกษาพาต้าได้นะครับผม ข้อมูลในการติดต่อด้านล่างคลิปเลยนะครับ ที่เป็นไลน์แล้วก็ เพจร้านนะครับถ้าเข้ามา ตามข้อมูลนี้นะครับผมจะมีแอดมินตอบได้ รวดเร็วมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้กับการรีวิวการแต่งรถนะครับผม ตัวของ Vazooma X นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ